สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาต้มสาคูเม็ดใหญ่กันค่ะ จะนำไปทำบัวลอยนะคะ หรือจะทานกับน้ำเต้าหู้ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาเตรียมสาคูเม็ดใหญ่นะคะ วันนี้เราใช้สาคูตามังกรค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำสาคูไปต้มค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเริ่มเดือด นำสาคูลงไปต้มเลยค่ะ จะใช้น้ำนะคะ ประมาณห้าส่วนของเม็ดสาคูเลยค่ะ จะใช้เวลาต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ จากนั้นเราก็คนนะคะ เม็ดสาคูจะได้ไม่ติดกันค่ะ เราก็ต้มสาคูจนครบเวลาแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะปิดไฟนะคะ พักไว้ประมาณ หกชั่วโมงเลยค่ะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ ตอนนี้นะคะ สาคูที่เราพักไว้ก็ครบเวลาแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปต้มอีกรอบนะคะ เราก็มาเตรียมต้มน้ำค่ะ จากนั้นนำสาคูลงไปต้มอีกรอบนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ สิบ นาทีค่ะ สาคูเริ่มสุกนะคะ ก็จะลอยขึ้นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดไฟนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เตรียมต้มน้ำนะคะ วันนี้เราใช้สีเขียวกับสีแดงค่ะ นำน้ำมาต้มนะคะ จากนั้นใส่สีเขียวลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดอีกรอบนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะนำสาคูนะคะ ลงไปต้มอีกรอบค่ะ ใช้เวลาต้มอีกสิบนาทีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้สีเขียวแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ทำสีแดงต่อนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นนำไปนกในน้ำเย็นทันทีเลยค่ะ เราก็ได้สาคูครบทั้งสามสีแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สาคูเม็ดใหญ่นะคะ ไว้ใช้ในเทศกาลต่างๆก็ได้ค่ะ หรือจะทานกับน้ำเต้าหู้ก็ได้นะคะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ